สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำกล้วยกวนนะคะ กล้วยที่สุกงอมดำอย่านำไปทิ้ง สามารถนำมาทำแปรรูปเป็นกล้วยกวนไว้เคี้ยวเล่นนุ่มๆหนึบๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะนำกล้วยที่สุกงอมดำแบบนี้นะคะ มาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ กล้วยน้ำว้าที่จะนำมากวนวันนี้ก็ใช้อยู่ที่ 3 กิโลค่ะ ส่วนขนาดของชิ้นก็ให้หั่นประมาณนี้นะ เพราะว่าเวลาเรานำไปปั่นจะได้ปั่นง่ายค่ะ พอหั่นกล้วยเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมในส่วนผสมต่อไปกันเลยค่ะ ส่วนอัตราส่วนเดี๋ยวเราจะแปะไว้ใต้คลิปสามารถกดดูตรงคำว่าเพิ่มเติมค่ะ พอหั่นกล้วยเสร็จเราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะใส่เป็นหัวกะทิลงไปนะคะ พอใส่หัวกะทิลงไปเสร็จแล้วก็ใส่เป็นหางกะทิลงไปค่ะ ส่วนกะทิที่ใช้วันนี้เราใช้เป็นกะทิคั้นสด ถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่เป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ หรือว่าน้ำตาลแดงค่ะ จากนั้นก็ให้คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่เกลือ แล้วก็เป็นผงโกโก้ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นผงโกโก้ ผงโกโก้นี่แหละค่ะทำให้สีกล้วยของเรามีความดำสวยงามค่ะ ส่วนถ้าใครไม่มีหรือว่าหาซื้อไม่ได้นะคะ แนะนำให้ใช้เป็นผงโอวัลตินหรือว่าผงไมโลแทนได้เลยค่ะ พอเราใส่ส่วนผสมครบทุกอย่างแล้วก็ให้เราคนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ พอคนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำไปปั่นกันเลยค่ะ จากนั้นก็ตักกล้วยลงไปเครื่องปั่นค่ะ เราก็จะตักกล้วยแบ่งปั่นเอานะคะ เพราะว่ากล้วยที่เราใช้วันนี้ก็ใช้ค่อนข้างเยอะค่ะ เราก็ได้ตักกล้วยลงไปในเครื่องปั่นประมาณ 3 กระบวยค่ะ จากนั้นก็ให้กดปั่นกล้วยให้ละเอียดเลยค่ะ พอปั่นกล้วยจนละเอียดดีแล้วก็ให้นำมาเทใส่ชามกะละมังไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะตักกล้วยลงไปรอบใหม่นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ากล้วยของเราจะหมดค่ะ ถ้าเครื่องปั่นของใครเครื่องเล็กก็อย่าตักใส่เยอะนะ ของแม่ครีมเครื่องใหญ่ก็เลยใส่เยอะค่ะ พอใส่เสร็จแล้วก็ให้กดปั่นจนกว่ากล้วยของเราจะละเอียดดีค่ะ พอปั่นกล้วยจนหมดแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ส่วนความข้นเหลวก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ให้ตั้งกระทะแล้วก็ใส่กล้วยที่เราปั่นเสร็จแล้วลงไปค่ะ จากนั้นก็ให้เปิดไฟใช้เป็นไฟแรงก่อนนะคะในขั้นตอนแรก เปิดไฟเสร็จแล้วก็ให้คนไปเรื่อยๆอย่าหยุดมือนะคะถ้าหยุดมือจะทำให้กล้วยติดกระทะแล้วก็ไหม้ได้ค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้เราใช้เป็นไฟแรงก่อนค่ะพอกล้วยเริ่มแห้งได้ที่เราค่อยจะปรับลดใช้ไฟอ่อนกันนะคะ พอคนมาได้สักพักกล้วยก็เริ่มเดือดผุดขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะเราก็จะปรับมาใช้ไฟอ่อนกันนะคะ และที่สำคัญเวลาคนจะต้องคนให้ถึงก้นกระทะถ้าคนไม่ถึงก้นกระทะจะทำให้กล้วยติดกระทะแล้วก็ไหม้ได้ค่ะ พอกวนมาได้20 นาทีก็จะสังเกตว่ากล้วยเริ่มที่จะเดือดผุดขึ้นมาแบบนี้ค่ะก็ให้ปรับมาใช้ไฟอ่อนเลยค่ะ ย้ำนะคะในขั้นตอนนี้จะต้องปรับมาใช้ไฟอ่อนเท่านั้นค่ะเพราะถ้าไม่ปรับมาใช้ไฟอ่อนจะทำให้กล้วยติดกระทะแล้วก็ไหม้ได้ค่ะ จากนั้นก็ให้เราใช้ไม้พายที่ยาวหน่อยนะคะคนแบบนี้ค่ะวนไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าคนก็ระวังเนื้อกล้วยจะกระเด็นใส่ตัวเองด้วยค่ะ พอกวนมาได้40 นาทีลักษณะกล้วยของเราก็เริ่มที่จะแห้งลงแบบนี้แล้วค่ะจากนั้นในขั้นตอนนี้ก็ให้เราหมั่นคนอย่าหยุดมือนะเพราะถ้าหยุดมือจะทำให้กล้วยติดกระทะแล้วก็ไหม้ได้ค่ะ พอกวนมาได้60 นาทีก็จะสังเกตว่าเนื้อกล้วยของเราก็เริ่มที่จะไม่ติดกระทะแล้วนะคะจะสังเกตว่ามองเห็นก้นกระทะแบบนี้ค่ะเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเนื้อกล้วยของเราจะแห้งดีเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ย้ำนะคะให้ใช้เป็นไฟอ่อนสุดแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะอย่าหยุดมือนะคะ พอเรากวนมาจนกล้วยของเราแห้งได้ที่แบบนี้แล้วนะคะลักษณะที่ใช้ได้ก็จะข้นหนืดแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเวลาที่ใช้กวนก็จะไม่แน่นอนนะคะขึ้นอยู่กับการใช้ไฟของแต่ละบ้านด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เป็นถุงพลาสติกแล้วก็ถาดสี่เหลี่ยมค่ะ การที่ใช้ถาดสี่เหลี่ยมแบบนี้จะง่ายต่อการตัดกล้วยกวนค่ะ ส่วนถุงพลาสติกก็ให้ใช้เป็นถุงที่ใหญ่หน่อยนะคะจากนั้นก็ให้เราเทกล้วยที่เรากวนเสร็จแล้วใส่ลงไปที่ถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะส่วนถ้าใครไม่มีถุงพลาสติกใหญ่ขนาดนี้นะคะก็ให้ใช้เป็นถุงหูหิ้วก็ได้ค่ะให้เราเทลงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้ใช้ไม้พายเกลี่ยหน้าแล้วก็จัดทรงให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ พอจัดทรงเรียบร้อยแล้วเราก็จะพับถุงพลาสติกลงทับหน้าขนมแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้ใช้ไม้รีด ก็ให้รีดออกเป็นลักษณะทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เวลาตัดจะได้ตัดง่ายค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีไม้รีดแบบนี้ก็สามารถใช้เป็นขวดหรือว่าแก้วมารีดแทนก็ได้ค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ไม้บรรทัดในการจัดทรงเพื่อให้ขนมของเราเป็นทรงสี่เหลี่ยมเช่นกันค่ะ พอรีดจัดทรงได้ตามต้องการแล้วเราก็จะพักไว้จนกว่าขนมของเราจะเย็นตัวค่ะ เดี๋ยวเราค่อยจะมาตัดแบ่งชิ้นกันนะคะ พอเราพักขนมไว้จนเย็นตัวดีแล้วเราก็จะมาตัดแบ่งชิ้นกันเลยค่ะ ส่วนการตัดขนาดชิ้นก็ให้เราตัดได้ตามความชอบของตัวเองเลยค่ะ พอตัดแบ่งชิ้นเสร็จแล้วเราก็จะแพ็คใส่ถุงกันเลยค่ะ ขนาดของถุงก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ การที่เราใส่ถุงแบบนี้จะทำให้เราสะดวกง่ายต่อการเก็บแล้วก็การกินนะคะ ก่อนที่จะแพ็คเดี๋ยวเราจะมาดึงเนื้อแป้งให้ดูกันค่ะ เนื้อแป้งก็จะมีความนุ่มหนึบแบบนี้เลยนะคะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยสำหรับวิธีทำกล้วยกวน สูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ อยากให้ไปลองทำกันดูค่ะ ส่วนเนื้อแป้งมีความนุ่มหนึบ มีความหอมมันของกะทิ กล้วย และผงโกโก้มากเลยค่ะ ส่วนสีใครที่ชอบเข้มกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบเลยค่ะ ส่วนความหวานก็หวานกำลังดีนะคะ ใครที่ชอบหวานกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ